สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thossaporn's Story Podcast นะครับวันนี้ประจำวันที่ 28 มีนาคม 2021 พบกันทุกวันเช่นเคยทุกวันอาทิตย์เช่นเคยนะครับในทุกๆสัปดาห์สำหรับ Podcast นะครับท่านใดที่ยังไม่เคยฟังนะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนการบันทึกโน้ตชีวิตประจำวันของหนุ่ยในแต่ละสัปดาห์เอามาแชร์เป็นประสบการณ์นะครับเก็บเอาไว้รวมถึงเอามาแชร์ให้ทุกๆคนนะครับที่อยากจะรู้เรื่องราวของชีวิตในการเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นที่เมืองโตเกียวที่โตเกียวเทคของหนุ่ยเนี่ยว่าชีวิตในการเรียนต่างๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับหนุ่ยก็จะมาบอกเล่าเก็บบันทึกไว้ฟังเองด้วยแล้วก็ให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับได้สามารถที่จะมารับฟังประสบการณ์จากหนุ่ยโดยตรงที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ 28 แน่นอนเป็นสัปดาห์สุดท้ายและเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาคมนะครับแน่นอนว่ามันก็ผ่านช่วงเวลาต่างๆมามากมายนะสำหรับเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะครับจากการเรียนเลคเชอร์อะไรทั่วไปแต่หนุ่ยก็ยังเข้าไปทำงานวิจัยอะไรต่างๆไป ตามปกติหรือว่าอาจจะเยอะกว่าเดิมนิดนึงด้วยซ้ำไปนะฮะเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมามันก็จะต้องมีการเตรียมตัวในส่วนของการเข้าไปประชุมวิชาการอะไรต่างๆนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนโค้งสุดท้ายสำหรับการเรียนในระดับชั้นปริญญาโทของหน่วยก่อนที่จะขึ้นสู่ปริญญาเอกต่อไปนะครับก็จะเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งปีนะครับในการเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆก่อนที่จะขึ้นไปสู่ปริญญาเอกนะครับ สำหรับเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงบ้างนะหน่วยก็ไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้ที่ไทย ก็กำลังเผชิญกับอะไรอยู่บ้างนะครับรวมถึงในเรื่องของโควิดอะไรต่างๆนะแต่ในส่วนของญี่ปุ่นเอง แน่นอนว่าตอนนี้ก็สภาพการระบาดเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยนะฮะสำหรับช่วงเวลานี้ช่วงวันนี้เลยเนี่ยมันก็ยัง เรียกว่า เราญี่ปุ่นตอนนี้มันก็จะเหมือนขาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะขาขึ้นในที่นี้หมายถึงจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายวันก็เพิ่มขึ้นนะครับแน่นอนว่าหน่วยดู วันนี้เมื่อปีที่แล้วนะที่แจ้งเตือนใน Facebook นะว่าปีที่แล้วนี่60คนนี่ในโตเกียวก็ถือว่า ทุกคนก็ตื่นเต้นตื่นตระหนกตื่นกลัวนะว่า60รายแล้วต่อวันแต่ว่าในทุกวันนี้นี่ที่400กว่ารายต่อวันแต่ว่าการใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่นคนโตเกียวก็ยังคง เป็นไปอย่างทั่วไปมากแบบใช้ชีวิตเหมือน normal และไม่ใช่ new normal อะไรเงี้ยนะแต่ว่าในฐานะการเป็นนักศึกษาของอย่างเราๆเนี้ยอย่างเช่นการเรียนหรือว่าการที่ประชุมวิชาการก็แล้วแต่ทุกอย่างทำแบบ new normal มากนะครับก็คือการทำผ่านออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วที่หนุ่ยได้ทำการอัดพอดแคสต์ให้ทุกคนดูนะครับนั่นก็คือหนุ่ยก็ใส่สูทใช่ไหมอันนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่หลังจากที่หนุ่ยได้ present เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยส่วนตัวของหนุ่ยเองแน่นอนว่าหนุ่ยมีความภาคภูมิใจนะครับที่หนุ่ยสามารถทำไปได้ถือว่าภูมิใจใน ความสามารถแล้วก็สิ่งที่ตัวเองทำลงไปอย่างเต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็ ในวันจันทร์นะครับหลังจากนั้นหนุ่ยก็ได้ไปให้กำลังใจนะกับเพื่อนๆหลายคนก็มีวันจันทร์นี่มีภารกิจนอกจากการไปให้กำลังใจเพื่อนคนญี่ปุ่นในการ present อะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็ยังไปแสดงความยินดีนะครับกับรุ่นพี่คนไทยที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็กำลังจะแยกย้ายกันไปในการทำงานอาจจะในประเทศญี่ปุ่นอยู่หรือว่าอาจจะเดินทางกลับไปที่ประเทศไทยเพื่อที่จะไปทำงานต่ออะไรประมาณนั้นนะครับก็รู้สึกว่าแสดงความยินดีกับเพื่อนพี่เพื่อนๆนะครับทุกคนด้วยนะที่สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของวันนั้นเองนะครับหนุ่ยก็ได้คุยกับอาจารย์ที่ปรึกษานะอาจารย์ที่ปรึกษาก็เดินมาหาหนุ่ยแล้วก็เข้ามาพูดถึง feedback นะครับในการที่เราได้ present ไปนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็ชื่นชมนะอันนี้แบบเป็นอะไรที่ดีใจมากนะครับอาจารย์บอกว่าเราสามารถที่จะทำได้ดีมากๆแล้วนะครับถึงแม้ว่าในการ present ครั้งนั้นหนุ่ยจะไม่ได้รับรางวัลนะครับจากทางผู้จัดนะครับแต่ว่าท่านอาจารย์ก็บอกว่ามี professor นะครับที่เขาได้เห็นการนำเสนออะไรของเราเนี่ยเขาก็แบบได้ เข้ามาหลังไมค์หาอาจารย์นะว่าแบบเฮ้ยเราอธิบายได้ดีแล้วก็มีความสนใจนะในงานของเราอะไรอย่างนี้อยากจะแบบอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมหรืออะไรก็แล้วแต่นะซึ่งหนุ่ยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่เราสามารถทำผลงานครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็อาจารย์บอกว่าอาจารย์เชื่อว่าถ้าหากว่าเราได้ไปในการ conference ระดับแบบ international อะไรพวกนี้เราก็น่าจะได้รับรางวัลได้เหมือนกันนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนอกจากการได้รางวัลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนรางวัลมันก็เหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะถ้าเราได้รับมามันก็เหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนแรงบันดาลใจให้เราแบบ ฟูอะเนาะเราอยากจะทำงานวิจัยต่อไปแบบ เรื่อยๆนะแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยหน่วยก็มองว่า award เนี่ยถ้าเราได้มันก็เหมือนเป็นการแข่งขันอย่างนึงเนาะแต่ว่าการได้รับ บรรดาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการได้รับกำลังใจที่ดีจากอาจารย์ที่ปรึกษาของเราเองอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่เป็นพลังให้เราอยากจะทำงานวิจัยของเราให้มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หรือว่าการทุ่มเทนะการ devote การอุทิศตัวเองเพื่อให้สามารถที่จะทำงานต่างๆได้บรรลุเป้าหมายไปได้อย่างดีอะไรเงี้ยมัน ก็เป็นพลังอย่างหนึ่งเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับนอกจากนี้นะครับหนุ่ยก็ได้เข้าไปทำงานวิจัยตามปกตินะหลังจากที่ตรงนั้นแล้วเนี่ยก็ไปทำงานวิจัยตามปกติแล้วก็นอกจากนี้ก็มีช่วงนี้ที่สำคัญสำคัญเลยก็จะเป็น ในส่วนของการสำเร็จการศึกษานอกจากจะไปแสดงความยินดีกับรุ่นพี่คนไทยแล้วนะครับหนุ่ยก็ได้ไปแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะครับที่ในแลบของหนุ่ยซึ่ง หลายคนก็อาจจะได้เห็นในคลิปของวิดีโอที่หนุ่ยถ่ายซากุระที่โตเกียวเทคนะครับซึ่งนั้นเป็นวันเดียวกันเลยนะที่หนุ่ยไปแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะ ก็เพื่อนเซตนี้นะครับก็เป็นเหมือน ที่จริงเขาก็เป็นรุ่นพี่แหละเป็นรุ่นพี่เพราะว่าตอนที่หนุ่ยเข้ามาที่แลบนี้เข้ามาที่มหาวิทยาลัยนี้เนี่ยหนุ่ยเข้ามาด้วยปริญญาโทปี1ใช่ไหมเพื่อนๆเหล่านั้นก็อยู่ปี1เหมือนกันแต่ว่าเขาอาจจะแซงหน้าไปแล้วครึ่งไปครึ่งเขาเรียกว่าอะไรเทอมหนึ่งครึ่งปี เขาก็ตอนนั้นก็จะมีคนที่มีบทบาทสำคัญต่างๆในการเหมือน ใช้ชีวิตของหนุ่ยในญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นการแนะนำในส่วนของการลงทะเบียนเรียนการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยต่างๆหรือว่าการที่มีเพื่อนคุยมีเพื่อนพูดคุยก็เป็นเรื่องสำคัญหรือว่าคนที่แนะนำในส่วนของงานต่างๆของเราเมื่อเรามีปัญหาเรื่องเครื่องเรื่องอะไร เพื่อนกลุ่มนี้เหมือนเป็นเพื่อนกลุ่มแรกที่หนุ่ยได้แบบเจอได้ไปเรียนด้วยกันได้ไปเรียนเลคเชอร์อะไรประมาณนี้หรือว่าได้แบบได้ให้คำปรึกษาหรือได้พูดคุยแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรเงี้ยคือเพื่อนกลุ่มนี้จะเป็นเพื่อนกลุ่มแรกที่อาจจะแบบไม่ได้สนิทแบบสุดๆไปเลยแต่ว่า อย่างน้อยเนี่ยคือ เรียกว่าคุยแล้วสบายใจแบบเหมือนเป็นผู้ช่วยที่เราสามารถเข้าไปขอคำปรึกษาได้อารมณ์จะเป็นประมาณรุ่นพี่มากกว่านะเพราะว่าทุกคนก็อายุจะมากกว่าหนุ่ยประมาณแบบครึ่งปีปีหนึ่ง2ปีทั้งนั้นอะไรเงี้ยก็เกิดเขาจะเกิด1998 199ไม่ใช่ขออภัยก็จะเกิดปี1996 1995อะไรทั้งนั้นเลยนะครับในขณะที่หนุ่ยเกิดปี1997อย่างนี้นะแล้วก็ นอกจากนี้ก็การจากลาในครั้งนี้ก็จะเหมือนแบบมันก็ เขาเรียกว่าอะไรใจหายนิดนึงเนาะหลังจากที่เราแบบได้ทำงานได้อะไรแบบ เจอเขาทุกวันอะไรประมาณนี้เนาะนั่งข้างๆกันบ้างอะไรบ้างได้ไปคุยกันบ่อยๆบ้างอะไรเงี้ยมันก็ แอบเป็นฟีลที่ก็ดีใจกับเขาด้วยนะครับแต่ว่าก็แอบใจหายนิดนึงแต่อย่างไรก็ดีนะเราก็ยังมีแบบเพื่อนๆคนอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็จะมีรุ่นน้องใหม่ๆที่จะเข้ามาในแลบอีกพอสมควรเลยนะครับในภาคการศึกษาต่อไปเนาะ แล้วก็ได้แต่เป็นกำลังใจนะให้กับทุกๆคนที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วแล้วก็ไปทำงานในที่ต่างๆก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความ enjoy ราบรื่นนะครับเพื่อนๆของหนุ่ยเนี่ยก็ไปทำงานกันแบบว่านอกโตเกียวทั้งนั้นเลยแบบไปต่างที่ต่างถิ่นแล้วก็แบบมีไกลๆไปเลยแบบบินเครื่องบินไป6ชั่วโมงจากที่โตเกียวอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับก็ถือว่าไกลสุดยอดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ นอกจากนี้นะครับเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนจะได้เห็นมันก็จะมีซีรีส์ของการถ่ายรูปดอกซากุระในช่วงนี้ออกมาน่าจะประมาณ3คลิปหรือ4คลิปอะไรประมาณนี้หนุ่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำออกมาได้เยอะมากมายประมาณไหนนะครับแต่ว่าก็ได้ทำการอัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนี้นะซึ่งเป็นวันที่27นะครับ ในที่นี้เนี่ย เขาก็27มีนาคมเนี่ยเขาถือว่าเป็นวันดอกซากุระนะครับหรือว่าซากุระโนฮิ ก็ถือว่าเป็นวันที่สุดยอดวันหนึ่งเลยนะครับเป็นวันที่คนญี่ปุ่นออกมาชื่นชมดอกไม้อะไรต่างๆกันเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆเลยทีเดียวอาจจะมีการมาฮานามิก็คือเหมือนเป็นการ กินเฉลิมฉลองอยู่ใต้ต้นซากุระก็มีนะครับแล้วก็พาลูกๆพาหลานๆออกมาชมดอกซากุระก่อนที่มันจะร่วงโรยนะเพราะว่าอย่างวันนี้วันอาทิตย์นะครับหลังจากเมื่อวานนี้ที่เป็นวันดอกซากุระแล้วเนี่ยก็มีฝนตกลงมานะก็น่าจะทำให้เจ้าตัวดอกซากุระเนี่ยมันร่วงโรยกันพอสมควรนะครับอย่างไรก็ดี ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆคนแล้วนะครับแต่ว่าก็จะพยายามทยอยตัดคลิปลงมาให้ชื่นชมกันต่อไปเนาะ ทั้งหมดก็น่าจะมีเรื่องราวประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์ต่อๆไปนี้หนุ่ยก็ยังคงเข้าไปที่มหาวิทยาลัยเพื่อที่จะทำงานรวมถึงในการเขียนงานวิจัยเพื่อที่จะตีพิมพ์นะหนุ่ยก็จะเริ่มละสำหรับของงานที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เรื่องการวางแผนในส่วนของ structure thesis อะไรต่างๆของการเรียนปริญญาโทการจบปริญญาโทต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ เรียกว่าก้าวหน้าคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับ โอเคสำหรับพอดแคสต์นี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะในการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับถ้าหากว่า ใครอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับก็สามารถที่จะทักทายมาพูดคุยมาสอบถามกันได้นะครับเผื่อที่หนุ่ยจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันต่อไปนะครับสำหรับพอดแคสต์นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย